สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะโอเห็นน้องแมวของตัวเองนะทุกคน แล้วโอก็นึกคอนเทนต์ออกว่า อ่ะบ้านไหนมีแมวนะ แมวของคุณนะ ให้โชคอย่างไรกับชีวิตของคุณนะวันนี้นะโอมีไพ่สองกองนะทุกคน ก็จะมีกองนี้เป็นพระพิฆเนศนะคะ และมีกองนี้เป็นสีแดง เป็นไพ่พระพิฆเนศเหมือนกันนะคะ ก็แต่ว่าจะคนละสำนักพิมพ์เท่านั้นเองนะ ใครชอบหลังไพ่ของอันไหน ให้เลือกเลยนะ นึกถึงหน้าแมวตัวเองนิดนึงที่เลี้ยงไว้หรือว่าใครเลี้ยงไว้หลายตัวนะ ก็มาดูกันว่าแมวของคุณที่บ้านเนี่ยให้โชคแบบไหน ใครที่เลือกกองนี้นะ ไพ่สีแดงนะ โอจะเปิดเลยละกันเนาะว่าแมวของคุณให้โชคกับคุณแบบไหนนะคะ ขอให้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ คลิปนี้เป็นคลิป pickacard นะคะ ขอดูหน่อยว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้ แมวที่บ้านของคุณให้โชคลาภแก่คุณแบบไหน แมวเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์นำโชคนะคะ แล้วก็ อย่างคนที่ ใช้พวกเวทมนต์เนาะ แม่มดหรือไพ่คนที่ใช้ไพ่ยิปซีอย่างเงี้ย การมีสัตว์ประจำตัวแมวก็ถือว่าเป็นสัตว์ประจำตัวนะคะ ที่นำโชคเหมือนกันนะ อ่ะโอเค1ดาบ 3ไม้เท้า 9ถ้วย อันเนี้ย บอกเลยว่า ใครนะคะที่เข้ามาดูแล้วเลือกกองนี้นะคะ สีแดงนี่นะ แล้วคุณเผอิญเป็นคนที่ทำธุรกิจพอดีนะคะ เขาให้โชคกับคุณในด้านของการทำงานทำธุรกิจกิจการ 1ดาบ 3ไม้เท้าและ9ถ้วยนี้นะ เป็น3ใบที่พูดถึงว่าคุณจะทำธุรกิจโดยเฉพาะธุรกิจที่เป็นร้านเครื่องดื่ม ร้านอาหาร การบริการเกี่ยวกับอาหารแบบนี้นะ ก็ได้นะทุกคน หรืออาหารต่างๆ อาหารแปรรูปอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นเกี่ยวกับอาหารนะ คุณก็จะประสบความสำเร็จมากๆ คือมันจะทำให้คุณกลายเป็นเขาเรียกว่า แถวหน้าของวงการ คือคุณจะเอาชนะ การแข่งขันต่างๆในเชิงการตลาดไปได้เนาะ 1ดาบเนี่ย 3ไม้เท้านะ คุณทำธุรกิจ เหมาะกับคนที่ทำธุรกิจทำให้คุณแบบมีพลังงานในการขับเคลื่อนในการทำธุรกิจ แล้วก็ให้ความมั่งคั่งกับคุณนะคะ ให้ความสุขความสบายใจกับคุณ แมวนี่นะนำโชคในเรื่องของธุรกิจมากๆเลยนะ แต่ว่าถ้าบ้านใครนะที่เลือกกองนี้แล้วไม่ได้ทำเขาเรียกว่าไม่ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารเลย แต่ว่าเป็นธุรกิจก็ถือว่านำโชคทางด้านธุรกิจเหมือนกันทำให้ในที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อคุณเลี้ยงเขาดีๆอ่ะ ธุรกิจของคุณน่ะจะกลายเป็นธุรกิจขนาดหนึ่งอาจจะเป็นขนาดกลางก็ได้ แต่คุณจะเป็นนักธุรกิจที่มีความสุข มีความอิ่มเอมใจ กับผลงานการประสบความสำเร็จในเชิงธุรกิจที่อุตส่าห์พยายามต่อสู้มานะคะ แข่งขันมา คุณก็จะมีความสุขสุขสบายนะ ในที่สุด แล้วใครล่ะที่ไม่ได้ทำธุรกิจแล้วคุณเลี้ยงแมว ก็ถือว่าคุณมีโชคมีลาภนะคะ ในเรื่องของการงานนะ ในเรื่องของการงาน ทำให้คุณแบบสามารถ เป็นผู้นำคนได้นะ 1 ดาบ 3 ไม้เท้า คุณอ่านเกม คุณอ่านธุรกิจหรือว่าอ่านสิ่งที่ควรจะเป็นไป ในอนาคตได้นะคะ เกี่ยวกับธุรกิจหรือเส้นทางของเศรษฐกิจของการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณสามารถที่จะอ่านเกมพวกนี้ออกได้เลยนะคะ แล้วคุณก็ กลายเป็นคนที่มีโชคมีลาภทางด้านของ คือมันอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ เน้นในเรื่องของการลงทุนกองทุนอะไรบางอย่าง คุณอาจจะประสบความสำเร็จในโชคลาภด้านนี้ได้นะ ถ้าเกิดไม่ได้มีธุรกิจของตัวเอง แต่แมวที่บ้านของคุณนะให้โชคลาภทำให้คุณแบบมีกำลังใจที่ดีในการทำงานในการไปต่อ หรือมันอาจจะดีสำหรับคนที่คิดว่ากำลังที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ คุณอาจจะเริ่มต้นด้วยความรู้สึกที่ว่าแรงกล้าในการที่จะอยากเริ่มต้นกิจการของตัวเอง และแมวของคุณนั่นแหละให้โชคด้านนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกกองหนึ่งกันเลยนะคะ ว่า แมวที่บ้านของคุณให้โชคอย่างไร ให้โชคกับคุณเกี่ยวกับอะไรเนาะ โอมศรีคเนสายะนะมหา ขอพลังงานบารมีจากองค์พระพิฆเนศนะคะ เมกะมะอุ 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 ขอให้พระแม่ธรณีเปิดดวงเป็นพลังงานโดยรวมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ว่าแมวที่บ้านของคุณนะคะ ให้โชคลาภด้านอะไรนะ ใบแรกคุณได้เป็น10เหรียญนะ โอ้ ใบที่2ได้เป็น9ไม้เท้า จะสังเกตว่า9ไม้เท้าตัวนี้นะคะ ของสำรับนี้จะไม่ได้ยืนคนเดียวนะ จะมีน้องหนูนี่มายืนอยู่ด้วยนะ แล้วก็ใบที่3 The Hierophant เขาบอกว่า คนที่เลือกกองนี้เนี่ย แมวของคุณนะ เหมือนเป็นเพื่อนคู่คิดคู่ใจ ให้โชคลาภในเวลาที่เป็นเรื่องของเวลาที่ คุณกำลังเป็นคนที่แบกรับหรือทำอะไรเพื่อครอบครัวอย่างหนัก อาจจะเป็นครอบครัวขนาดใหญ่หรือว่ามีกิจการที่ค่อนข้างเป็นกิจการขนาดใหญ่มากนะคะ ซึ่งคุณอาจจะต้องเลี้ยงคนจำนวนมากอะนะ ประมาณนี้แล้วบางทีอะมันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้านะคะ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะเหนื่อยล้าแค่ไหน คุณยังมีน้องแมวนะอยู่ข้างๆ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะอดทนเพื่อเขาต่อไปนะคะ ทีนี้ คุณได้มาเนี่ยเป็น10เหรียญนะ กับ The Hierophant มาด้วยนะ มันแปลว่านอกจากนี้น้องแมวของคุณยังช่วยเรียกทรัพย์ เรียกเงิน เรียกทอง เข้าบ้านเข้ากิจการ ให้กับ ครอบครัวของคุณด้วยนะ ถ้าเลี้ยงเขาดีๆนะคะ เขาให้โชคลาภ แล้วก็ นอกจากโชคลาภด้านการเงินแล้ว ยังเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเรียกสิ่งดีๆให้เข้าบ้านนะคะ เป็นแมวมงคลนะ บอกเลยว่าเป็นแมวมงคล เป็นแมวที่บางทีก็อาจจะ เขาเรียกว่า เรียกพลังงาน ความเมตตา ความเอ็นดู ความเมตตากรุณาเข้าสู่บ้านนะ แล้วก็ เป็นพลังงานดีๆในบ้านนะคะ ทำให้บ้านเนี่ย มีแต่พลังงานที่ดี อย่างอันเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าและ แต่ยังมีแมวอยู่ข้างๆเนาะ ก็กลายเป็นพลังงานดีๆนะคะ เรียกพลังงานอันเนี้ยเข้าบ้าน แล้วก็รวมไปถึงพลังงานเนี้ยมันเป็นพลังงานของความรัก ที่เป็นความเมตตาความบริสุทธิ์นะ ก็จะกระจายไปทั่วบริเวณบ้านของคุณนั่นแหละ ที่มีแมวนะ แมวของคุณ ถ้าอันนี้จะเป็นความเชื่อหน่อยนะ คือบางคนเขาก็จะเชื่อว่าแมวเนี่ยบางทีจริงๆจิตวิญญาณเขาเนี่ยก็อาจจะ ชาติเนี้ยอาจจะเป็นชาติที่เขาจะต้องแบบมาชดใช้กรรมเนาะ แล้วก็ถ้าเขาสิ้นชีวิตไปเขาก็อาจจะกลายเป็น เขาเรียกว่าเป็นเทวดาก็ได้ หรือว่าไปเกิดเป็นภพภูมิอื่นที่ดีขึ้นเนาะ ยิ่งแมวที่อยู่ในบ้านที่สุขสบายแบบบ้านของคุณนะ โอ้ทายว่าคนที่ได้กองเนี้ย คุณเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบ ธุรกิจขนาดใหญ่ มีครอบครัวขนาดใหญ่นะคะของตัวเอง แล้วก็บางทีก็มีความเหนื่อยล้า มีความคิดเยอะคิดมาก แต่ทุกอย่างทิ้งไม่ได้ ต้องพยายามอดทนต่อไป เพราะฉะนั้นมีน้องแมวก็เป็นกำลังใจให้กับคุณ แล้วก็มีน้องแมวก็ช่วยเสริมพลังงานบริสุทธิ์ เรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรียกสิ่งดีๆ ให้เข้ามาอยู่ในบริเวณบ้านของคุณดีด้วยนะ แล้วก็ตัวของน้องแมวเองก็อาจจะเป็นน้องแมวที่ มีจิตใจบริสุทธิ์นะ เรียกว่าอาจจะกลายเป็นเทวดาได้เนาะในชาติภพถัดไปอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็มาเสวยสุขอยู่ที่บ้านคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใบเนี้ยไฮโลแฟนเป็นใบใหญ่นะคะ ซึ่งให้โชคลาภหลายอย่าง แล้วอย่าลืมว่าไพ่เนี้ยเป็นไพ่พระพิฆเนศ คุณจะสังเกตว่ามีพระพิฆเนศอยู่ตรงนี้ ไฮโลแฟนเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นพระพรหม เพราะฉะนั้นพระพรหมให้โชคลาภหลายสิ่งหลายอย่างรวมไปถึงความรักด้วยนะคะ แต่ความรักในที่นี้โอจะตีความว่าเป็นความรักความเมตตากรุณานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้น้องแมวที่ช่วยเสริมบารมีอะไรหลายๆอย่าง ทั้งเรื่องการเงิน ทั้งเรื่องความอดทนนะคะ เรื่องของความรักด้วยนะคะ ไพ่นี้กองนี้ดีมากนะ จริงๆกองที่แล้วก็ดี แต่กองนี้คือเป็นไพ่ที่ใหญ่มากเลยนะคะ โอเค ณ วันนี้ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม โอทารอตรีเดอร์นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังกับการใช้ชีวิตนะคะ มีความหวังในการที่จะใช้ชีวิตในวันถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ